สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 CHANNEL นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาพบกับบ้านที่อลังการนะครับ มีที่จอดรถได้เป็น 5-6 คันนะครับ มีความสวยงามอลังการและอยู่ในโครงการที่ดีมากๆโครงการหนึ่งนะครับ ตัวบ้านก็มีหลายห้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นที่ใช้สอยก็เยอะแยะมากมายนะครับ ก็เชิญท่านผู้ชมได้ติดตามรายละเอียดนะครับ อย่างน้อยก็ได้ชมเป็นบุญตาครับ เชิญครับ
ตรงแยกสันกลางตรงไปก็จะเป็นแยกสีบัวเงินนะครับ หรือพรอมเมนาด้านะครับ แล้วก็ขึ้นไปตัดแยกดอนจันนะครับ ตรงไปก็จะเป็นแยกสนามบินนะครับ แยกหนองหอย แยกสนามบินนะครับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตแล้วก็เป็นสนามบินแห่งที่1นะครับ ใกล้ศูนย์โตโยต้านะครับ เป็นโครงการกุลพันธ์วิลนะครับ ใกล้กับแยกสีบัวเงินพรอมเมนาด้านะครับกุลพันธ์วิลติดโตโยต้าเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูบ้านมือสองกันนะครับ ผมเคยมาดูแล้วครับ บ้านโครงการเขาใช้ได้ทีเดียวนะครับ ทางเข้าก็อลังการมากนะครับ โครงการนะครับ ดูนะครับสะดวกสบาย คงต้องแลกบัตรกับเจ้าหน้าที่นะครับดูตัวโครงการนะครับ สไตล์ของกุลพันธ์วิลก็ค่อนข้างจะหรูหรากว้างขวางนะครับ เน้นต้นปาล์มนะครับ ต้นปาล์มท่านผู้ชมดูเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูบรรยากาศ ของบ้านในโครงการนี้นะครับ เป็นกุลพันธ์วิล10นะครับ โครงการ10อยู่ใกล้แยกสีบัวเงินนะครับ ใกล้พอเมดาด้านะครับ สะดวกสบายครับ ใกล้ศูนย์โตโยต้าเลยครับ ใครที่มีรถโตโยต้านี่สบายนะครับ ดูสภาพแวดล้อมก่อนนะครับ ดูรั้วสิครับท่านผู้ชม รั้วมีต้นไม้นะครับ รั้วมีต้นไม้ กุลพันธ์วิลนี่เขาจะใช้คำว่าอเลนนะครับ ซอยอเลนขออนุญาตไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูกว้างขวางนะครับถนนกว้างขวางใหญ่โต แบบบ้านก็อาจจะทรงแบบ เก่านิดหนึ่งนะครับถ้าจะสร้างนานแล้วรูปแบบนะครับ แต่ก็กว้างขวางโอโถงนะครับ ที่โครงการกุลพันธ์วิล 10นะครับอยู่ใกล้แยกสีบัวเงินอยู่ใกล้พรมเมดาด้านะครับท่านผู้ชมครับ ก็บ้าน145ตารางวานะครับ4ห้องน้ำ4ห้องนอนนะครับที่จอดรถได้ประมาณ 2-3 คันนะครับ ท่านผู้ชมบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวดูสภาพแวดล้อมนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ นี่คือสภาพแวดล้อมของกุลพันธ์วิล รู้สึกจะอลังการทุกที่นะครับของกุลพันธ์วิลนะครับโดยเฉพาะต้นไม้ร่มรื่นนะครับ แบบบ้านก็มีแต่หลังใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับอยู่ตรงนี้สะดวกมากนะครับ เข้าไปแยกสีบัวเงินเข้าไปแยกดอนจันทร์นะครับ เข้าตัวเมืองนี่ง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ดูบ้านหลังนี้เลยนะครับ ขายอยู่ที่12ล้านครับท่านผู้ชมหนักหนาอยู่นะครับแต่มันก็ใหญ่มากท่านผู้ชม ถ้าใครที่ กำลังถึงนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่มากนะครับ ใครที่มีกำลังเงินถึงนะครับโอ้ใหญ่โตต้องครอบครัวใหญ่มาอยู่นะครับ จอดรถก็ได้ประมาณ3คัน6คันก็ได้นะครับจอดด้านหน้าที่ไม่มีร่มเนี่ยนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับท่านผู้ชม หลังนี้นะครับ12ล้าน172ตารางวา นะครับขนาด172ตารางวา12ล้าน4ห้องน้ำ4ห้องนอนจอดรถได้ 3-4 คันนะครับ นี่เพื่อนบ้านครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้ นะครับ โครงการกุลพันธ์วิล10นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูนี่ถนนหน้าบ้านนะครับกว้างมากนะครับ กว้างจริงๆ ลองมาดูตัวบ้านใกล้ๆนะครับ ดูเป็นบุญตาก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม หรือใครจะเอื้อมถึงก็ ยินดีนะครับ12ล้านนะครับ ดูพื้นที่นะครับ ผมคงต้องมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับท่านผู้ชมครับหรืออาจจะใช้ภาษาอังกฤษบ้างนะครับพอดี YouTube ของผมมี ผู้ชมจากประเทศสหรัฐอเมริกา จากญี่ปุ่นจากเยอรมันนะครับแล้วก็ จาก ประเทศหลายๆประเทศสนใจด้วยนะครับก็เลย จะทำซับไตเติลเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยเรากำลังดังในเรื่องของการจัดการโควิด คิดว่าหลายๆชาติคงอยากจะมาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ดูเป็นขวัญตาช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยที่จอดรถท่านผู้ชมดู จอดเรียงกันได้3จอดข้างหน้าได้อีก3นะครับ เพราะมันโล่งๆอย่างเงี้ยนะครับ6คันนะครับจอดได้ อลังการจริงๆมาถึงก็ทาสีหน่อยครับเรื่อง ต้นไม้ใบหญ้าไม่ยากครับดูแลทาสีปรับปรุงก็สวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวพาดูด้าน อันนี้นะครับ ถนนดูอลังการมากนะครับ มาอยู่แหล่งอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมสบายใจได้โอโถงมียามมีอะไรเรียบร้อยนะครับ อยู่ในซอย13นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ดูสภาพแวดล้อม ดูข้างหลังบ้านนะครับ มีต้น มะม่วงนะครับร่มรื่นมากนะครับ ดูด้าน ดูข้างหลังบ้านนะครับ ข้างหลังบ้านถนนโอโถงมากท่านผู้ชม บ้านมันก็เลยค่อนข้างแพงนะครับ เพราะเขาบวกสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรไปหมดแล้วนะครับ นี่คือบ้านหลังนี้นะครับ12 ล้านครับจอดรถได้6คัน ใหญ่มากๆนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมลิขสิทธิ์108 CHANNEL หากชอบและใช่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ